สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันนะ สรรหาเรื่องมาคุย เรานำเรื่องราวข่าวสาร ที่ ได้รับฟังแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น ข้อคิดมันน่าจะเป็นประโยชน์ ต่อการรับชมรับฟัง วันนี้แน่นอนเลยนะครับเตือนภัย เตือนภัย สังคมปัจจุบันนี้เนี่ยถามว่ามันน่ากลัวไหม มันก็ไม่น่ากลัวหรอก แต่เราประมาทในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่ได้ มันมีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยออกมาอาละวาด หลายกลุ่มฮะ อ้างนู่นอ้างนี่ เพื่อที่จะนำเงิน ในกระเป๋าเราเนี่ยออกไปสู่กระเป๋าของพวกเขา พวกกลุ่มมิจฉาชีพ วันนี้สรรหาเรื่องมาคุยเสนอตอน แบงก์ชาติไม่มีหน้าที่ อายัดบัญชีนะครับตามที่ คุณคุณเข้าใจกัน มันก็จะมีไอ้แก๊งต้มตุ๋นเนี่ยมันออกมา ใช้ เล่ห์กล ทุบายหลอกลวงเรานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยแน่นอนจะต้องทำธุรกรรม เรื่องของธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับธนาคารเกี่ยวกับแบงก์ นะบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของการติดค้างหนี้สินกันบ้าง ไอ้พวกนี้จะสวมรอยทันทีเลยว่าการที่เราเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเดี๋ยวแบงก์เขาจะยึดอย่างนู้นอย่างนี้ ยึดบัญชีเรานะครับ อย่าไปหลงเชื่อ ขอให้ตรวจสอบก่อนแหล่งข้อมูล ที่ไอ้กลุ่มแก๊งพวกนี้มัน ส่งโซเชียลมาหาเราหรือโทรศัพท์มาหาเรา เราต้องตรวจสอบไปแหล่งข้อมูลฐานข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆที่เราทำธุรกรรมอยู่ หรืออาจจะโทรไปปรึกษาแบงก์ชาติก็ได้ว่ามีกลุ่มคนพวกนี้มาแอบอ้างเนี่ย มันจริงเท็จแค่ไหน นะครับเราอย่าเพิ่งไป โอนเงินให้เขาว่าจะต้องโอนเงินอย่างนู้นอย่างนี้ อย่าตกเป็นเหยื่อฮะ อย่าตกเป็นเหยื่อ เราต้องตรวจเช็คตรวจสอบ ให้เรียบร้อยก่อน ฉะนั้นกลุ่มพวกนี้มันมาหลากหลายรูปแบบนะครับ บางทีมันก็อ้างหน่วยงานราชการเป็นหลักเลย อ้างอย่างนู้นอย่างนี้ ผมเนี่ยเคยโดนมาแล้วนะ กับไอ้กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้แต่ว่าไม่ได้กินผมหรอก เราเช็คไปแหล่งข้อมูลเลยโทรไปเลย มันบอกว่า เราทำธุรกรรมเรื่องวิทยุใช่ไหมจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วมันก็อ้างกสทช นะครับ นะ ผมก็โทรไปหา องค์กรเลยนะครับที่เกี่ยวข้องสุดท้ายแล้วเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง ไม่อะไรเลยไม่ได้ดำเนินการอะไรสิ้น แน่นอนนะเราถูกหลอก เห็นไหม เราถูกหลอกเราไม่ไปเสียเงินเสียทองให้กับมันโดยเด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงไง ฉะนั้นเราต้องตรวจสอบแหล่งที่ไปที่มาของข้อมูล ของข่าวสารที่มันมานำมาแอบอ้าง มานำเสนอ ให้มันได้ข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร และผมขอยืนยันนะครับ มีคลิปนี้ออกมานะครับ นะเขาก็นำมาแจ้งเตือนกัน แบงก์ชาติไม่มีหน้าที่อายัดบัญชี ถ้ามีกลุ่มบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาแอบอ้างแบบนี้ นั่นคือ กลุ่มมิจฉาชีพชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อย่าโอนนะครับอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปให้ข้อมูล ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นอันตรายกับตัวเรา ไปหาแหล่งข้อมูลให้มันชัดเจน ให้มันชัวร์ที่สุดเราจะได้รู้นะครับว่า อะไรคืออะไร นะสรรหาเรื่องมาคุย ขอเตือนภัยให้กับคุณคุณนะครับ ได้รับรู้รับทราบกัน เวลาหมดแล้ววันนี้สวัสดีครับ